ลากออกไปแล้วครับ เหมารถครับเดี๋ยว หักเบิดหักเบิดหักเบิด โอ่งเด้อโอ่งเด้อ โอ้โหแรงมากครับรถคันนี้ มาครับ
ให้เลย เนี่ยผมให้วะ ผมขออีก1,000เนี่ย
โอ้
เพิ่มไหมเด้อ
มันบ่ได้ไหมครับ
โอ้ถึงให้ได้ทางเรื่องบางอย่างนี่
ว้า นี่ได้ถามบอสไงเพิ่นก็ได้ตัว
โอ้ได้ทางการ ผมได้แล้ว ผมว่าเรียนถึงให้ครั้งเลย
ครับสวัสดี FC แล้วก็ผู้ติดตามรับชมนะครับทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะฮะ มาครับผม โอ้ตะขอคือล่าได้ไหน ตะขอคือล่าฮะ ได้ปะ เออ มาครับผม วันนี้ก็มาเอารถนะครับมาเอารถโปเฟียครับหัวโปเฟีย ฮะเดี๋ยวจะเอารถไถของพี่แกนะครับลากออกก่อนนะครับ นี่ฮะไปขึ้นไปได้ นี่ รถไถ47แรงครับ ใช่ไหมนี่แม็กซี่4708ครับ นี่ฮะโอ้มุมนี้ชัดมากเลยครับ นี่ฮะ ลากออกไปแล้วครับ เหมารถครับเดี๋ยว หักเบิดหักเบิดหักเบิด โอ่งเด้อโอ่งเด้อ โอ้โหแรงมากครับรถคันนี้ หักเบิดเลยนาย นี่ฮะ โอ้หัวรถมามันใหญ่เหรอวะ โอ้โห L47 ครับ เฮ้ยไม่ใช่ L47 แม็กซี่ ขี้ตุ่มนั่นน่ะ ด้านหน้าปะ ด้านหน้าไปพูดนะมันขี้ตุ่มมันมัดโซ่อะไรเลย
หาพักใต้เลยมัน รถไถยี่ห้ออะไรเนี่ย
แม็กซี่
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 ยี่ห้อคนลากกันไหม
เออแม็กซี่ นี่ฮะแรงน่าดูครับแม็กซี่ พอพอพอ นี่ฮะ
รถไถยี่ห้ออะไรนะโกหกนะครับ แล้วน่าสิ
พอแล้ว <laughs> พอแล้วครับพอแล้ว
ติดตั้งรับไหมบ่
พอแล้วพอแล้ว นี่ฮะมาดูโปรเฟียครับ ลงคลิปไปเมื่อวานนี้ก็มีคน มา หาเยอะแยะแล้วครับโทรมาหาแล้วเนี่ยหัวโอ้โห ไงแล้วหัวไหม ฮะ
ว่าหัวสูงเลยนะ
<laughs>
แต่รถประเทศจีนนั่นแล้วเนี่ย
สามใบปัด
หัวซุปเปอร์เลยครับ เจ้าใครทวนว่ามีของนอนบ่
นี่ฮะ2เพลานิสสันครับ นี่ฮะ เครื่อง V8 อีซูลือครับผมเมื่อวานนี้ผมก็รีวิวไปแล้วนะครับช่วงล่างนิสสันครับ เนี่ยเดี๋ยวผมมาถ่ายตัวนี้ให้ครับ วันนี้นะ เนี่ย เครื่องอัดอิฐบล็อก นี่ฮะเครื่องอัดอิฐบล็อก ใคร อยากได้นะครับเนี่ย เครื่องอัดอิฐบล็อกนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวผสมนะครับ เนี่ย ใช้งานได้นะครับตัวนี้นี่ฮะ ยังไม่ผุนะครับ นี่ฮะ แล้วก็นี่ฮะสายพานลำเลียง นี่ฮะ
รถ10ล้อเอาขาย
นี่
เป็นเสือเอาไหมฮะ
สายพานลำเลียงครับ
แล้วว่าเสือไหม ว่า
ลองเสนอราคามาครับ มีได3ตัวนะครับ ยังใช้งานได้นะครับยังไม่ผุเหล็กยังไม่ผุนะครับนี่ครับอันนี้ตัวนี้จะเป็นแป้นนะฮะ โอ้ที่นอนใครเนี่ย อันนี้จะเป็นที่รองรับนะครับ เนี่ย ตัวนี้ใช้เหยียบมานะครับ เนี่ย แม่พิมพ์ เนี่ยใช้เหยียบอย่างนี้นะครับ ลองดูครับ ว่ามีใครสนใจไหมครับกับ เครื่องอัด อิฐบล็อกครับ เนี่ยแผ่นนี้แผ่นรองเวลาเอาอัดเสร็จแล้วก็เอา ไปตากนะครับมอเตอร์ถอดออกครับ
เนี่ย
เนี่ย มอเตอร์
อย่าให้เลย
มาครับ
อย่าผมให้วะ
ฮะ
ผมขออีก1,000เนี่ย
โอ้
เพิ่มไหมเด้อ
มันบอกได้ไหมครับ
โอ้ถึงให้ได้ทางเรื่องยาเนี่ย
ว้า นี่ได้ถามบอสไงเพิ่นก็ได้ตัว
โอ้ได้ทางการเนี่ย
โดนด่าแล้ว
ผมก็เรียนถึงให้ครั้งเลย จักจังไหนเรื่องมันแรกนี่เนี่ยกลับมาเนี่ย
ว้า
ย่อยเข้าหน้า
เพิ่มผมอีก1,000เนี่ย
แต่ว่าจะกลับมาน่ะไปจอดตรงขามก็ได้ จอดมาได้ก็ได้อยู่ตรงขาม
แก้วมันขายถือแก้วเนอะ
ไม่ดีว่างโคตร
ได้เพิ่มผม
นี่ฮะ ใส่เหล็กลากเรียบร้อยครับ <laughs> เนี่ย4 โมงแล้วครับ พอดีรีบนะครับ เกียร์ลูกหนึ่งที่เขาให้ยังไม่ได้มาเอานะครับเดี๋ยวผมไปถ่ายให้ดูนะครับว่ากี่ปีนะครับ เกียร์นะเนี่ย เสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ฮะ เดี๋ยวมาดูเกียร์ครับ เอาเดี๋ยวดูรถออกก่อนครับ นู่นจ้องมาวินก็รีวิวอยู่นะครับ <laughs> เพิ่งตีรถเป่ามาครับมาจากบ้านแพงตีรถเป่ามา ก็เลย ฮะ โอ้ ฮ้อนตัวเนาะแดดเบิ่งแดดคักเลยมาเลย
70,000นี่นะ
ฮะไป
ทำ70,000 1,000 69,000มีหลายเจ้ามาให้อยู่90,000ก็มี85,000
ร้อนร้อน ไปไหม โอ้โหฟรีครับ ออกตัวรอฟรีเลย2เพลาครับอยู่ดีครับมีลูกค้าท่านไหนนะครับถามผมอยู่นะ2เพลาอยู่ดี เนี่ย เสียงเพลากำลังมัน ทำงานนะครับ ป๊อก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  แต่ผมตัดเพลากลางออกแล้วนะครับนะฮะ บายครับ โอ้ย10 ล้อครับ มา เดี๋ยวมาดูเกียร์นะครับ
พี่โอนก็ได้ผมจะหนีป่ะ
ครับผม ของธนาคารไหนครับ
นี่อย่างรู้
นี่เกียร์จักปีแล้วพวกเกียร์นี่ก็ต้นไม้จนนะเนาะ นะ ของธนาคารไหนครับเดี๋ยวนะ
อ่านเอาละตาไล่ล่ะเมาเราล่ะ
กสิกร นี่ก็ลูกพี่นี่ก็ได้นี่
เนี่ย
ลูกไอ้ยังก็เฮ้ยยังก็ ลูกเลิกเรียนอะไรได้นี่0
ลูกเจ้า
แมน7
ผมมือกันล่ะ
5
เมียผมก็เป็นคู่กันล่ะ
1 3
7
ไปครับผมก็ เป็นที่จบเป็นที่เรียบร้อยครับ เนี่ยเหลือไอ้ โม่ปั่นปูนนะครับไม่ใช่โม่ปั่นปูน ที่ทำอิฐบล็อกนะครับเครื่องมือช่างเอ๊ะเขาเรียกอะไรล่ะเครื่องทำอิฐบล็อก นะฮะ ไปครับผม เนี่ยเมียด่าครับ <laughs> ผมมาซื้อไว้เมื่อเช้าเนี่ยครับตอนเย็นเมาเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผมกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะฮะ คิดจะซื้อคิดจะขายคิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ ไปครับผม คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับเอาไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับผม เดี๋ยวมีอะไร เมื่อทางไหนวะ ไปคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ